ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการอบตพบประชาชนนะครับซึ่งจะมาคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายากันวันนี้นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับนายกทิพวรรณขำอ่านนะครับหรือนายกของเรานะครับว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่ทางอบตได้ดำเนินการไปแล้วและอยู่ในระหว่างดำเนินการเดี๋ยวไปพบกับนายกนกกันครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอบต.พบประชาชนนะคะ ซึ่ง ในครั้งนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องงานที่เราได้ทำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย งานหลักๆของเราตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ในเรื่องการกำจัดสวะนะคะ เหมือนเดิม ในคลองบางเตยมันก็หนาแน่น มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำนิดนึง ตรงนี้เราก็ยังดำเนินการกันอยู่อย่างต่อเนื่องร่วมกับทางเทศบาลตำบลศาลายานะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวในวันจันทร์ที่ 31 เนี่ย เราอาจจะย้ายในเรื่องของรถแมคโคร มาช่วยในคลองตะหลีก่อน เพื่อจะได้ประสานคลองตะหลีทางฝั่งหมู่ 1 ไป ให้บรรจบกับทางของชลประทานที่ทำมาทางหมู่ 2 เพราะในทางคลองตะหลีเนี่ยการดำเนินงานเนี่ยจะง่ายกว่าทางของบางเตยนะคะ อาจจะต้องมีการย้ายหน้างานกันนิดนึง แล้วเราก็จะได้กลับไปทำในส่วนของบางเตยเนี่ยให้เสร็จกันต่อไป แล้วในส่วนเด็กอีกส่วนหนึ่งตอนนี้เราก็แบ่งมาเพื่อพัฒนา ในส่วนของหน้าอบต.ของเรานะคะ ในเรื่องของหญ้าความสะอาดทางด้านหน้าของสำนักงานของเรา ซึ่งการไปทำงานต่างๆหลายๆที่ พอกลับมามองในบ้านเราเนี่ยตอนนี้บ้านเรามันก็ รกนิดนึง เราก็ต้องกลับมาพัฒนาบ้านเราด้วยส่วนหนึ่งก็เลยแบ่งเด็กส่วนหนึ่งเนี่ยกลับมาพัฒนาในอบต.ของเราด้วย ตอนนี้ก็เริ่มทำในเรื่องของการตัดหญ้าการทำความสะอาดด้านหน้าอบต.นะคะ แล้วอาจจะมีการทำบิ๊กคลีนนิ่งครั้งใหญ่ในอบต.แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีการวางแผนดำเนินการกันต่อไปก่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วในส่วน การดำเนินการในภายในอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการตัดหญ้าตามริมทาง จะแบ่งเด็กเป็น2ชุด ชุดหนึ่งในส่วนสาธารณสุขเนี่ย ก็คงจะไปดำเนินการในเรื่องของสวัสดิ์เหมือนเดิม ส่วนของกองช่างและส่วนป้องกัน อาจจะให้ช่วยดำเนินการในเรื่องของการตัดหญ้า ตอนนี้ การทำงานจะได้ สอดคล้องและประสานกันไปในหลายๆด้าน เราไม่อยากเอาเด็กไปรวมกันทั้งชุด เพราะตอนนี้งานในส่วนของทางคลองเนี่ย เราสามารถใช้เด็กน้อยลงได้แล้ว เพราะหน้างานเราเหลือน้อยลงแล้ว เราก็แบ่งเด็กมาทำ เพราะจะได้มีการประสาน เกิดมีการประสานในเรื่องของน้ำประปาไม่ไหล ไฟดับ เราได้เอาเด็กชุด กองช่างเนี่ยออกทำงานได้เลย ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีในส่วนที่เราทำตอนนี้ก็พยายามดำเนินการกันไปเรื่อยๆนะคะ ประสานกันทำกันหลายๆด้าน ช่วยกันหลายๆส่วนตรงนี้นะคะ ก็ ตอนนี้กิจกรรมของเราตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสะอาดอย่างเดียวในเรื่องของภูมิทัศน์ ต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การออกช่วยเหลือชาวบ้าน ทางเราเนี่ย ก็กำลังวางแผนดำเนินการเพราะตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนในเรื่องของข้าวและน้ำจาก ทาง ชาวบ้านหมู่2นะคะที่มาบริจาคไว้เพื่อให้เราเนี่ยดำเนินการในด้านของการช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสต่างๆต่อไปแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากทาง Salaya Channel ด้วยส่วนหนึ่งนะคะที่มาเป็นสะพานบุญตรงนี้ให้กับทางอบต.ของเราในการนำไปช่วยเหลือกับชาวบ้านต่อไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ได้มาดูกันว่าของที่เราได้เนี่ยได้มาจัดสรรได้มาดำเนินการจัดทำและดำเนินการส่งต่อให้กับผู้ด้อยโอกาสตรงนี้ต่อไปนะคะ
และสำหรับสถานการณ์โควิดนะคะในปัจจุบันตอนนี้ มันก็มีการแพร่ระบาด เพิ่มขึ้นอีกแล้วในส่วนนี้ทางนี้ทางอบต.ของเราเนี่ยมันก็ได้มีการดำเนินการนะคะในเรื่องของการฉีดพ่นยาในสถานศึกษาในสถานที่ราชการเนี่ยที่ทางเราได้รับผิดชอบอยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่เราทำเนี่ยมีการร้องขอมาก็อย่างสวส แล้วก็ทางโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะคะที่ร้องขอมาให้เราเข้าช่วยเข้าไปดำเนินการฉีดพ่นยาเพราะว่าจะมีการเปิดการอบรมทางโรงเรียนจะมีเปิดการเรียนการสอนตรงนี้ทางสำนักงานทางอบต.ของเราเนี่ยก็ได้ไปดำเนินการในการฉีดพ่นให้ทีนี้ก็อยากจะแจ้งไปทางในหน่วยงานในพื้นที่นะคะและทางประชาชนด้วยถ้าท่านมีความต้องการให้เราเข้าไปดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่อบต.ของเราทางอบต.ของเราเนี่ยจะได้ส่งทีมงานสาธารณสุขเนี่ยได้ลงไปดำเนินการให้นะคะเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องไวรัสเนี่ยไวรัสโคโรนาเนี่ยไอ้โควิดเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันตรงนี้นะคะทางอบต.เราเนี่ยก็มีความห่วงใยในประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ก็อยากจะฝากไว้นะคะสวมหน้ากากอยู่ห่างแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองระดับหนึ่งก่อนนะคะด้วยความเป็นห่วงจริงๆค่ะจากทางอบต.ของเราเลยถ้าท่านมีอะไรให้ทางอบต.ของเราเนี่ย เข้าไปดำเนินการในเรื่องของการป้องกันต่างๆตรงนี้ท่านประสานมาได้เลยนะคะทางเรายินดีนะคะที่จะไปดำเนินการให้เลยค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงจริงๆค่ะ
อบต.พบประชาชนในวันนี้นะคะก็คงต้องขอลากันไปนะคะในเวลาที่นี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะประชาชนทุกคนในเขตอบต.เรานะคะ ก็สวมหน้ากาก เว้นระยะห่างและล้างมือนะคะด้วยความเป็นห่วงจากอบต.Salaya ค่ะขอบพระคุณนะคะ